บรรยากาศคึกคักมากคุณผู้ชมกองเชียร์ร่วมแสดงความยินดีค่ะโยนแชมป์กันจนตัวลอยไปเลยนะคะชื่อคูชิคูชิก็ดังสนั่นฮอเลยหลัง Khushi Karki หรือน้องสุกี้คว้าแชมป์ MERO DANCE UNIVERSE มาได้การแข่งเต้นที่ออดิชั่นคนเชื้อสายเนปาลจากทุกมุมโลกไว้บนเวทีเดียวกันนะคะแข่งกันมาครึ่งปีก็ถึงวัน final เมื่อวันเสาร์ที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะโชว์สุดท้ายของ top five นะคะไม่ตื่นเต้นเท่าลุ้นคะแนนโหวตจากทั่วโลกเพราะรอบนี้วัดความนิยมล้วนๆค่ะซึ่ง Khushi Karki ทำได้สำเร็จนะคะเป็นคนไทยคนแรกที่ชนะการแข่งขัน MERO Dance Universe ค่ะโดยมีสมาคมไทยเนปาลมาเสริมทัพบินจากไทยไปให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยนะคะ
It. अनि she is very talented. अनि हामीलाई पनि एकदमै खुसी लाग्यो
สาวน้อยวัย 19 ปี สุกี้ค่ะเธอมีชื่อไทยว่าสุกัญญาอาร์เรนะคะสายเลือดเนปาล
उसँग काम गरेर उसँग डान्स गरेर।
เข้มข้นเพราะ
Good luck खुसीको लागि चाहिँ।
ว่ามีคุณพ่อคุณ แม่เป็นชาวเนปาล
अब कसले जित्छ थाहा छैन,
แต่เธอเกิดในไทยค่ะจึงมีสัญชาติไทยเชื้อ
तर अब अगाडि बढ्दै गइरहेको छ।
สายเนปาลนั่นเองเรียกว่าเป็นดาวเด่นของรายการเพราะเคยทำให้กรรมการทั้ง 6 คนลุกขึ้นปรบมือมาแล้วนะคะ
ณตอนนั้นหนูทำให้กรรมการทั้ง 6 คนยืนแล้วก็
เธอเชื่อว่าเห็นในความพยายามอย่างการฝึกหนัก
เขาตบมือให้หนูแล้วก็บอกว่า
จนสามารถแสดงภารตนาฏยมนาฏศิลป์เก่าแก่ได้ในเวลาแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะคะทำคะแนนสูงสุดในรอบนั้นเลยทีเดียว
ก็รู้สึก
ซึ่งถ้าใครดูการแข่งขันมายาวๆจะเห็นว่าสุกี้ทำโชว์หลากหลายมากทั้งการเต้นรำแบบดั้งเดิมที่ใช้ความสดใสเล่นหน้าเล่นตาแล้วก็เต้นร่วมสมัยก็ทำได้นะคะหรือว่านำเรื่องราวสะเทือนใจในชีวิตออกมาออกแบบท่าเต้นก็ท้าทายตัวเองค่ะ หลายครั้งเนี่ยเธอตั้งใจเรียนรู้วัฒนธรรมนะที่ไม่คุ้นเท่าไหร่เพื่อนำมาใส่ในการแสดงด้วยนะคะหวังว่าเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่วัฒนธรรมการเต้นของเนปาลที่ในหลายพื้นที่ก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ ซึ่งสิ่งที่เธอตั้งใจไว้ตั้งแต่ก่อนรอบ final ก็คือเงินรางวัล 2 ล้านบาทส่วนหนึ่งเลยค่ะเธอจะนำไปบริจาคช่วยด้านการศึกษาให้กับเด็กๆด้วยกันนะคะ
แล้วหนูบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าหนูจะบริจาคให้education ของไทยเนปาลสมาคมไทยเนปาลนะคะ education department แล้วก็เป็นฝั่ง ดูแลด้านการเรียนของเด็กนักเรียนเพราะว่าที่เนปาลที่ประเทศไทยนะตอนนี้เนี่ยมันก็มีเด็กเนปาลหลายคนที่ไม่ได้เรียนเหมือนกันนะคะก็อยากจะให้เขาได้เรียนอย่างน้อยได้เรียนก็เป็น ประสบการณ์ชีวิต เอาประสบการณ์แล้วก็เป็นความสำเร็จของชีวิตอันนึงนะคะก็อยากจะให้เขาได้เรียนมั่งเช่นหนูนะตอนนี้หนูก็เรียนอยู่ปี2เนาะที่มหาลัยศรีปทุมหนูก็อยากให้ทุกคนเนี่ยคนที่ไม่ได้เรียนบางคนทิ้งการเรียนแล้วก็ทำงานอยู่ค่ะเพื่อครอบครัวตัวเองเพื่อทำงานแต่แบบเพื่อครอบครัวตัวเองแล้วก็ หาเงินเลี้ยงให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่เด็กยันตอนนี้ที่บ้านหนูก็ยังนับถือวัฒนธรรมเนปาลค่ะ อย่างเช่นเราจะมีวัฒนธรรมดาเซ เราจะมีพวก festival พวกนี้ค่ะดาเซดิวาลีพวกนี้พวกหนูก็จัดตลอด มันจะมีคำว่ามันจะมีตี festival อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกหนูก็จัดมาตลอด แล้วคือเหมือนทางบ้านก็ไม่อยากให้วัฒนธรรมเนปาลของเราอยู่หลังเนาะ เพราะว่าเราก็เป็นคนเนปาลเราก็ต้องเพื่อ generation ต่อไปเราก็ต้องสอน generation ต่อไปด้วยว่าวัฒนธรรมเนปาลเป็นแบบนี้นะ มี festival แบบนี้นะ มี festival แบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
6 เดือนนะคะ ที่เธอไปเต้นล่าฝันอยู่ที่เนปาลค่ะสุกี้ยังใช้ TikTok สร้างฐานแฟนคลับด้วย จนหลายคลิปยอดวิวหลักล้านไปเลย ผู้ติดตามก็หลักแสนค่ะนำมาสู่โอกาสได้ร่วมงาน MV ที่นั่นนะคะ ซึ่งทีมงานเห็นเธอจากการแข่งขันและบนโซเชียล จิ้มมาเลยว่าจะต้องเป็นน้องสาวคนนี้เท่านั้นค่ะ เธอยังคงเป็นศิลปินฝึกหัดบิ๊บบิ๊บมิวสิกของค่ายเพลงในไทยด้วย ซึ่งในช่วงโควิด -19 นะคะ ก็เป็น main rap ด้วยทั้งเต้นทั้งแรปเลย ได้ปล่อยออกมาหนึ่งเพลงแล้วก็น่าเสียดายโปรเจกต์ปิดตัวลงไป แต่เธอบอกว่าไม่เป็นไรยังมีเส้นทางอื่น ก็ไปต่อจนได้แชมป์มานะคะ สุกี้ยังโพสต์ถึงการได้ออกสัมภาษณ์กับไทยบันเทิงด้วยว่า ก่อนการแข่งขันจบลงไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เป็นข่าวในบ้านเรา ก็คือ ThaiPBS ของเราเนี่ยนะคะ เหมือนฝันไปเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือจนผ่านมาถึงจุดนี้ด่านสุดท้ายนะคะ ซึ่งข่าวตัวนั้นเนี่ยตั้งใจขอแรงโหวตให้เธอเลย มียอดผู้ชมเกือบ 300,000 วิว แชร์ไปอีก 2,000 กว่าแชร์ค่ะเนี่ยนะเธอเลยขอบคุณเรามานะคะ ซึ่งสะท้อนกระแสนิยมในตัวสาวน้อยนักเต้นค่ะ และพลังจากคนไทยและเนปาลที่สนับสนุนกัน โดยกำหนดการกลับไทยยังไม่นิ่ง แต่คาดว่าสุกี้จะเดินทางกลับบ้านใน 3 วันนี้ด้วยนะคะ